สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ เช้าวันนี้พาทุกคนมากู้ลอบอีกแล้วนะครับ ไปลุ้นไปชมด้วยกันครับ ไปลูกแรกกันเลย ตูดกระดกกระดกแปลกๆเหมือนคนยกหรือเปล่า หรือปลาชน เปียกๆนะครับ มีปลาครับ นี่สองตัวเลย นี่ครับ ใสสวยอยู่ครับ นี่ครับดู พื้นที่ร่องนะครับ ครับลูกต่อไปครับ เนี่ยครับตูดเปิดๆแบบนี้มีลุ้นเลย มีลุ้นมีลุ้น เนี่ยครับ ใช้สวยอยู่ครับ ลูกต่อไปครับ เหมือนมีรอยชนนะครับ เนี่ย มีลุ้นอีกแล้ว นี่ครับเห็นตัวแล้วครับ โอ้ตัวนี้ ไทยสวยครับ อีกลูกนะครับ เนี่ยลูกนี้ก็ตูดเปิดๆอยู่นะครับ เห็นตัวแล้วนะครับ โอ้ไซส์สวยครับ สวยเลย 8 โมงแดดแรงแล้วนะครับ ไป ลูกต่อไปกัน นี่ไงมีรอยชนเยอะครับ ไอ้ที่ต้องโปะถึงขนาดนี้ควายเหยียบนะครับเนี่ย ต้องโปะ ควาย เขาปล่อยควายเดินหากินเนาะ อุ้ยดูไซส์ครับ โอ้ ไซส์สวยครับตัวนี้ โอ้ย งามเลย ว้าวว้าว สุดยอดเลยครับ เป็นป่ายะคาเก่านะครับ ลูกต่อไปครับ เนี่ย ลูกนี้ก็เห็นหลังเปิดๆนะครับอ้าว ตายอีกไงเนี่ยอุ้ย ตายสองตัวเลย เออ ไม่เป็นไรเอ้ยมีอีกครับมีอีก อุ้ย โอ้โหถ้าไม่ตายนี่ อู้ เป็นไร ตายคู่ เอ๊ะแปลกคืนเดียว ไม่ใช่คืนเดียวสองคืน ปลานี่สองคืนนะครับ ผมกู้คืนเว้นคืนก็เท่ากับเป็นสองคืนเนาะ ไปกันต่อครับ ลูกนี่เหมือนโดนควายเตะนะครับ เนี่ยรอยควาย เกลื่อนกาดเลย เนี่ยครับ แต่เหมือนมีปลานะครับ มีปลาครับมีปลา สองตัวเลย นี่ครับ ใสสวยด้วย โอเค สวยเลยแดดแรงแล้ว ร้อนแล้วครับ ครับกู้รอบมาแดดร้อนนะครับมาหาหมวกใส่หน่อย ไปลุ้นลูกไฮไลท์กันครับ นี่อีกลูกนะครับในร่อง เนี่ยครับร่อง โดนควายเหยียบ2รอบแล้วนะครับรอบลูกเนี้ย เนี่ยครับ ไม่ค่อยพลาดนะครับ ถ้าไม่โดนควายเหยียบ ดูเอาไม้ ขวางไว้เป็นต้นๆ ก็ยังไม่อยู่ เนี่ยครับน้ำขุ่นๆนะครับ มีลุ้นครับมีลุ้น โอ้สวยๆเลย เห็นกันชัดๆหน่อย4ตัวครับ สวยงามครับสวยงาม น้องเจมไปเอาเรือแล้วนะครับ หลังเปิดๆนะครับ ว้าว2ตัว สวยอยู่ครับ ไป ลูกนี้ก็หลังเปิดๆนะครับ บอกว่าถ้าฝนตกตอนกลางคืนน่าจะ work กว่านี้ มันมาตกเช้า เนี่ยครับ แต่สวยครับ ต่อลูกนี้กันเลย เนี่ยครับหลังเปิดๆนะครับ เนี่ย ไอช่อนวิ่งปูดปาดหมดนะครับ เจมใส่เรือไปนี่โดดกัน ได้ฝนนะครับ มาลุ้นในรอบดีกว่า มีลุ้นครับมีลุ้น นะ สวยๆเลยครับ สองลูกสุดท้ายครับ น้องเจมจอดเรือนั่งรอเลยนะครับบอกปลาเพียบ <laughs> เหลือรอบสองลูกนะครับตรงเนี้ย พวกจอดเรือรอเลยอะ ไอ้กลับเลย
ปลาช่อนนี่ สาม
เอ๊ะ
ลูก สาม
ลูกนี้ก็มีลุ้นนะครับลูกสุดท้ายครับ ลูกสุดท้ายมีกี่ตัว
แต่เย้งเย้งเย้งมากี่ตัว
โอ้ลูกสุดท้ายสวยงามครับ ว้า ตรงนี้ดิ สวยๆเลย ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้พรานปลาตะวันออกด้วยนะครับ ไปกู้ลอบปลานิลกันต่อเลยนะครับ ไปลุ้นกัน เป็นไง
เพียบเลย
เพียบเลย โอ้โห โอ้ย โอ้ยบูครับ โอ้ยโลไฟบู โอ้โหใหญ่ครับเบลเลอร์ โอ้ปลานิลสวยๆเลยครับ
ลูกแรกนะเนี่ย
นะ ลูกแรกก็จัดไป ไปลอบปลานิลอีกลูกครับ มีให้ลุ้นไหม ไม่ดูนานแท้
ดูนาน
รอบสันรอบสันนะ อย่าบิ้วอย่าบิ้ว <laughs> อุ้ยอุ้ยของจริงของจริง
โอ้
อ๋อยะ อ๋อสวยๆเลย
ไหนสวยๆนั้นเลย
เนี่ยครับ คนกู้ลอบหน้าตาดีปลามันก็ดีไปด้วยครับ <laughs> ไปกู้ลอบปลานิลกันครับ ลูกนี้ดักน้ำตื้นนะครับเลยถือโทรศัพท์มาถ่ายได้ เนี่ยครับอยู่ตรงเนี้ย ต้องคำหาก่อน เจอรอบแล้ว มีตัวอยู่นะครับชนอยู่ อ๋อ โอ้ย โอ้ไซส์สวยๆเลยครับ ดูปลายกลับครับ สวยงามครับ ไปกูลอบปลานิลกันอีกลูกครับ น้ำตื้นแล้วนะครับ ตื้นจนไม่ต้องใช้แว่นแล้วอ่ะ
หลักสันหลักสัน
เห็นหลักไหมครับ มีหลักสั่นแล้วครับ
หลักสันแล้วอ่ะ น่าจะมีอ่ะ
อย่าตีนไปเขี่ยเปล่า
เปล่า ยังไม่ถึงเลย มีไหมน่ะ
เฮ้ย มีครับมี
ใหญ่ เอาเลยใกล้ๆหน่อย เปรียบเลยอ่ะ ว้า
เยอะเยอะ อุ้ยหลายตัวครับหลายตัว
เต็มฟ้า
สวยงามครับ ปลาน้ำตื้น
จะย้ายอยู่แล้วย้ายไหมเนี่ย
เดี๋ยวไว้ก่อน
นี่เรือแค่ยังไม่เสร็จอะ
อ่ะกูลอบปลานิลกันอีกลูกครับ โหลม เดี๋ยวก็ เคาะหัวกันเอา โป๊กโป๊ก
นี่
ดันหน่อย มีตัวนะครับ โอ้ ขนาดมีปลาติดงาตายตัวนะครับ สวยๆเลย แม่ถ้าตัวนั้นไม่ติดงานะ
เพียบ
เพียบ
เป็นคนได้ตัวบุ
ไหน โอ้ปลาบู ไซส์สวยครับปลาบูไซส์โลครับ นี่ดูใกล้ๆเลยครับ สวยๆเลย
ในเรืออีก3-4ตัวไม่ใช่รุ่นเนี้ย
มีในเรืออีกหลายตัวอยู่นะครับ นี่นะครับผลงานวันนี้เลย เดี๋ยวสรุปผลงานเลยเนี่ย
ยังกู้ไม่หมดด้วย
ยังกู้ไม่หมดนะครับเหลือรอบอีก3ลูก อ่ะรีบครับเดี๋ยวจะไม่ถ่ายละ เนี่ยครับปลาช่อน4กระสอบนะครับ เนี่ยกระสอบขาว2แล้วก็สอบเหลือง2ปลานิลก็โน่น2กระสอบข้างหน้านะครับแล้วก็อยู่ในเรืออีก
หมอตะกลับเบลอเบลอ
อ่ะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ